ตื่นเช้ามาเดินเล่นเอวายังไม่ตื่น เงียบสงบ
เอวาตื่นแล้ว ใครเหงา ทุกคนมีคนงองแงเอวาตื่นสาย มีคนบอกว่าคิดถึงเอวาใช่ไหม เอวาตื่นสายแล้วเหงาเหรอ แล้วใครไม่ชอบปลุกเอวา วันหลังเอวาจะปลุกตัวเองละ ไม่ปล่อยพี่ต้นเหงาเปล่าเปลี่ยวแล้วนะ
ทะเลสวยไหม
ทะเลสวย พี่ต้นน่ารัก
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เดี๋ยวไปไหนคะ
เรากำลังจะไปทานข้าวกลางวันที่ร้านรุ่นพี่พี่ต้นนะคะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านว่า
มิสมุย
มิสสมุย
อันนี้เรารอย้ายห้อง
ใช
ไปอี่กแบบหนึ่งริมทะเล ไหนไปดูซิห้องได้ยัง
ริมทะเล เราได้ห้องใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอวาจะพาทัวร์ห้องที่ เอส เทค นะคะ นี่
ข้างหน้ามีที่นั่ง
ใช่ นี่
เดี๋ยวพี่ต้นเข้าไปให้มีที่นั่งนะครับ แล้วก็เตียง ทีวี ถึงแล้วครับ มิสมุทร เป็นร้านรุ่นพี่ มีบาร์ สวัสดีครับ รุ่นพี่ที่การแสดงมกรุงเทพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
นานมาก ไปไปไปไม่รู้ดีกว่าค่ะ ทางตรงนี้มันจะแดดสองชั่วโมง
คนพื้น
อันนี้ค่ะน้ำชุบหยำกุ้งสด
น้ำชุบ
หยำ
ขยำอ่ะ
อ๋อ
อ่าน้ำชุบเป็นใบเหลียงต้มกะทินะคะ
ให้ที่รักชิมก่อนเลยอ่ะ ชิมน้ำก่อนนะ
อื้อหือหอมมากเลยอ่ะ
แล้วกินด้วยกันจะเข้ากัน
อื้อหือ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆเข้มข้นด้วย
<laughs> หอมไหม
หอมมาก
ค่ะ
ไม่จกตาก่อน
ไม่จก ราดอันนี้ด้วย
คลุกไปเลยก็ได้ค่ะได้ตักกุ้งไป
รสรสจริงรสมาก
ร่อยไหม
อร่อยแรงเลยพี่เบ้า
ค่ะ
หอยนางรมสุราษฎร์
อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มเอานะคะ
อันนี้จะกินกับซีฟู้ดอย่างเดียวก่อนนะคะ ว้าว หืม สดชื่น
ข้ามเกาะมากินหอย
ใช่
หอยแรก
ที่มีสมุย
หอยแรกของภาคใต้
ใช่
หอย
อืมอร่อย อันเนี้ยอร่อยยอมอ้วนเลยอ่ะทุกคนคืออร่อยแบบอร่อยจริงๆเลยนะต้มกะทิใบเหลียงราดกับน้ำหยำอะไรนะน้ำหยำอะไรไม่รู้อ่ะอร่อยแบบสุดยอดเลยครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะอร่อยเลิศ
ไอ้บ้ามีความสุขพี่ต้นก็มีความสุขค่ะ
แล้วพี่ต้นมีความสุขไหม
มี
เพราะว่าถ้าพี่ต้นมีความสุขเอวาก็มีความสุขค่ะ
ตอนนี้ยังไม่หยุดกินเลยทุกคน จุกถึงนี่ละ แล้วพี่เขาก็ยกอะไรไม่รู้มา ก้างซาซิมิ
อันนี้กั้งซาซิมิค่ะเพราะว่ากั้งเพิ่งเข้าเมื่อเช้าอยากให้กินคือ
ใครอยากชิม
ที่เขาแนะนำให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับวาซาบินี่ดูพี่เขามิกกัน
ใครจดจ่ออ่ะ
ไม่เคยกินกั้งดิบเลยอ่ะ
เนื้อใส่กิ้งเลยไหม
ใช่เนื้อใสกิ้งเลยเห็นไหม
ไหนไอวาคีบมาชิม
นี่นะคะจิ้ม อะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ดกับวาซาบิ อร่อยมาก สดมากเลยอ่ะ
เด้งไหม
เด้งมาก
นี่เอวาชอบตรงนี้อ่ะ
อืม
อันนี้คือต้มส้มปลาเค็มกับหมูสามชั้นอันนี้จะเป็นอาหารพื้นบ้านแบบบ้านจริงๆ
พีคมาก อันนี้ชิมน้ำซุปนะคะ อือหือต้มส้มปลาเค็มเลิศมาก
คือเดารสชาติไม่ถูกเลย
เหมือนกันตอนในมาเห็นน่ะ
แต่กินแล้วตื่นจากเมาเลยอ่ะ
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะเวลาสี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีกำลังจะห้าโมง หลังจากเรากินมิสสมุยเสร็จ ตอนนี้เราก็หิวแล้วหิวอีกครั้งหนึ่งดื่มเบาๆ
เออ
ใช่แล้วก็สั่งอาหารทานเบาๆค่ะ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈 부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않 는 네 모습으로 난 늘 행복해.
หิวไหมคะ
우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만
เรามีความสุขมาก ยิ่งเห็นเอวามีความสุข ผมก็ยิ่งมีความสุข
지켜줬잖아. 내게 너의 존재는 마치 공기와
จบไปแล้วหนึ่งวัน สำหรับเราสองคนที่เกาะสมุย ขับรถจากลำปาง แล้วก็มาที่เกาะสมุย
วันนี้จะพาเอวาไปไหน
ชุย
อืม
รุ่นพี่พาเที่ยว
รุ่นพี่ก็สภาพก็ไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ แต่ก็จะสู้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หาดชเว
รอบก่อนไหมเดินเล่นก่อนก็ได้แล้วก็อยากนั่งไหน
ได้
ก็เล่นแล้ว
ตอนนี้พี่แก้วจะพาไปเดินเล่นก่อนนะคะ แล้วค่อยหาร้านนั่ง
อ่ะรถแดงนึกว่าอยู่เชียงใหม่
มันเป็น Beach Bar
อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็น Beach Bar
พระจันทร์ พระจันทร์ใหญ่มาก พี่เขาบอกว่าจะทะลุไปเป็น Beach Bar เหนื่อย เดินไกล ตื่นตาจังเลย ที่นี่ชื่อแอค Bar ใช่ไหมคะ อ๋อ พี่ต้นเป็นไงบ้างคะอาร์ค Bar ไหนมาสัมภาษณ์หน่อยเร็วเราจะเปลี่ยนร้านแล้วใช่ไหมคะ มา
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
จบวันแล้วเหรอคะวันนี้
ยังอีกกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ก๋วยเตี๋ยวกระโดดกำแพง เออ
ทุกคนทุกคนที่ได้มากินร้านเนี้ย เพราะว่าเดินกลับไปที่รถอ่ะ เราได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเดินตามกลิ่นมา ก็เลยได้มากินที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เอาเนื้อไหม
ได้หมดเลยกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
กินตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน